กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมใน เอ ยี่สิบสองล้อพาเพลินเดี๋ยวผมจะมาแก้น็อตล้อนะครับ คือน็อตล้อที่กระทะอลูมิเนียมเนี่ยมันต้องใช้น็อตล้อเฉพาะของมันนะครับ ที่เป็นหัว taper เข้าไปแต่เบอร์มันไม่มีนะครับ ของผมอะเสี่ยโอมหาแต่เบอร์มันหายากหน่อยเสี่ยโอมก็เลยซื้อ ไอ้ปลอกแหวนนี่มาให้นะครับ ซึ่งมันจะล็อกกระทะไว้เลยนะครับ มันจะได้หายสั่นแล้วก็มันจะไม่มีเสียงด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแก้นะครับ ที่ร้านร้านปะยางของเสี่ยนัทนะครับ ร้านปะยางเดี๋ยวเราลงไปดูกัน นี่นะครับน็อตล้อมันตัวนี้มันจะใช้ไม่ได้นะครับ มันต้องมีปลอกรัดนะครับ หรือว่าเป็นน็อตล้อที่เป็นเฉพาะของมันเลย หัว taper มันจะล็อกกระทะไว้นะฮะ มันจะมีเสียงดังแล้วก็มันสั่นด้วยนะครับ เราไปถ่วงยางไม่หายหรอก มันสั่นเพราะว่าน็อตมันไม่ได้ล็อกไว้นะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนกัน นี่ <laughs> เส้นนัดมาอยู่อ่ะเออเหรอ <laughs> เส้นนัดเราคิดเงินนะครับ เรามาร้าน เอ่อปะยางเดี๋ยวมาแก้กัน ร้านวัยรุ่นนะครับร้านนี้ ทำดีนะครับทำดีเอ่อเขามีความช่ำชองในการ เอ่อทำเกี่ยวกับ เครื่องยางนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็ เป็นของ เนี่ยทุ่นแรงหมดเลยนะครับ เห็นไหม ไม่ต้องได้คลานเข้าไปละ เดี๋ยวดับเครื่องก่อน ผมต้องต้องใส่น็อตล็อกไปนะครับ เพราะว่าน็อตของมันเบอร์อะไรวะผมก็จำไม่ได้ละเสี่ยโอมบอกว่า มันหายากนะของมันยังไม่เข้านะครับ น็อตใหญ่ๆที่เป็นหัวแบบ taper ล็อกไปเลยนะเออน็อตแบบนั้นมัน หายากนะครับ ก็เลย สั่งแหวนแบบนี้มาเนี่ยมันจะเป็นเห็นไหมหัว taper ล็อกเข้าไปเราเอานี่ใส่เข้าไปก่อนแล้วก็ลองใส่ลองแล้วก็ใส่น็อตล็อกเข้าไปนะครับมันจะได้ล็อกกระทะไว้ ถ้าท่านสังเกตอาจจะได้ยินเสียงในคลิปก่อนๆมันจะมีเสียงแต๊ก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 เหมือนหินขำล้อหินอีก เหมือนหินตรงซอกยางแต่ที่จริงไม่ใช่นะ เป็นเสียงปลอกเหล็กที่พ่อผมใส่ไว้ เดี๋ยววันนี้เราจะเอานี่ใส่กัน เสียนัดนี่เสียนัดของเรานะ ไอ้เอาอันนี้ <laughs> เสียนัดเสียนัดนะ ใช่ รถเสียต้อมทำชุดใหญ่ <laughs> ช่างที่นี่ฝีมือทุกคนนะครับ รวดเร็วเลยนะครับทันใจเลย เนี่ยง่ายๆ เขาใช้เครื่องทุ่นแรงแบบนี้ก็ดีนะมันน็อตมันจะได้ไม่ขาดนะ แล้วก็คนที่ยิงบล็อกลมก็สบายด้วยนะ รวดเร็วทันใจที่นี่ <laughs> ร้านวัยรุ่นนะ <laughs> ร้านวัยรุ่น แม่แรงตัวใหญ่ ตัวใหญ่สุดมีปุ่นเนาะ
<laughs> ครับอันพวกนี้รถหนัก
อ๋อ เดี๋ยวดูเสร็จครับ รถเสียต้อมนะครับ แม่ โอโซ่เล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะฮะ โอ้ยดอกยางเขาฟูเว้ยเฮ้ย สุดยอดสุดยอด จัดเต็มเหมือนกันนะรถเสียต้อม ได้เสียกินเที่ยวแล้ว สวัสดีครับ กินเที่ยวแล้วนี่เสียต้อมสุดหล่อนะโอ้โหเขามาทำยางแล้ว เปลี่ยนยางใหม่เลยนะเสียต้อมโอ้โห โอ้ยดูล้อโอ้โห สุดๆ เสียต้อมเปลี่ยนยางใหม่เลยนะ รายการ เดี๋ยวผมจะรอแม่แรงที่เสียต้อมเสียต้อมนี่นะเพราะผมเป็นรถหนักนะฮะ แม่แรงตัวนี้เอาไว้ขึ้นรถหนัก นี่เขาทำเป็นแท่นเข้าไปเลยนะเราไม่ต้องได้มุดคลานเข้าไป ขึ้นแม่แรงเลยเห็นปะ เป็นฐานยาวนี่เลย ไม่ต้องได้มุดแล้วนะครับ นี่รถคันสิบสองล้อที่เขามาเปลี่ยนยางแล้ว <laughs> ยางยังผมเมื่อกี้ผมตกใจว่ายางยังใหม่นะทำไมเปลี่ยนนะครับ
นี่อันนี้ไปเอาไปหลอก
โอ้
<laughs>
คือเขาจะย้ายไปใส่คู่หลังนะครับ เป็นรถสองคันหน้า เดี๋ยวดูความว่องไวของ เอ่อพนักงานที่นี่เนี่ยสุดยอด ลูกทีม สุดยอดทีม <laughs> ทีมงานเสียนัดนะครับ เนี่ยเนี่ยไอ้ชอบแบบเนี้ยโวย โวยหรือใจเครื่องก่อน ใจเครื่องครับแจ๊
เขาเมียมไอ้หนุ่มไม่ต้องเอาห้าหอมมาเลย
อ่า
ไอ้หนุ่มเขาเมียมไอ้หนุ่ม
<laughs> เออ นี่เดี๋ยวเขาจะย้ายไปใส่ล้อหลังนะผมก็ตกใจว่าเมื่อกี้ทำไม ยางหมดไปแค่นิดเดียวเขาเปลี่ยนใหม่นะครับ คือเขาจะย้ายไปใส่คู่ตรงล้อคู่หลังนั่น ยางใหม่ โอ้สี่เส้นก่อนแก
ครับเอาใส่
อันนี้ใส่แน่ตั้งสี่เลย
ครับใส่คันนะ
สุดยอด อ๋อชุดนี้ไล่เป็นล้อหลังหมดเลยเนาะ
ครับผม
แม่เฮ้ย ไม่ไล่ไล่ไล่ อย่างใหม่นะครับ ยางใหม่เส้นตั้งแต่ก็ไปเดียวอะ
แปด
ไปพันเก้าเนาะ อันนี้บิโตนไง
ครับมันเป็นสิบเอ็ดแอร์
สวีทแอร์เนาะประมาณแปดปลายเนาะแปดพันเก้าอีกเนาะ สวีทแอร์ สวีทแอร์นะครับแปดพันกว่านะครับ ถ้าสองเก้าห้านี่หมื่นปลายวะเนาะ
ครับ
สองเก้าห้านี่หมื่นปลายวะเนาะ
พูดแล้วครับ
อืม นี่เป็นยางสิบเอ็ดแอร์นะครับนี่
นี่แฮมเนี่ยมาลุ่มไหม นี่แฮมสอนให้มาลุ่ม มันโทรมาถึงที่อ่ะ แฮมผมไม่พี่ก็หูตก
ดูงัดใส่ง่ายๆนะครับ <laughs> มันไวนะไวกว่าเครื่องนะครับเครื่องที่มัน
มือ
เอาขึ้นแทนและแกะล้อเนี่ย ไอตัวเครื่องนั่นมักจะบาด บาดขอบยางนี่ ตัวเครื่องนะชอบบาดขอบยางนี่นะฮะ ยางผมเคยพังมาแล้วนะขอเครื่อง เนี่ยเสร็จแล้วเห็นไหม ไวนะครับ ทีมงานนะครับทีมงานเขาทำงานไวนะครับ <laughs> เรียบร้อยละเว้ยขนาดไหนปั๊บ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  อันนี้มันต้องยิงอะไรกัน
ไปยิ่งไปยางหมอยางหมอเนี่ยมันจะขึ้น
เนาะ เรียบร้อย ล้อลมเต็ม ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเริ่มใส่น็อตนะครับ นี่น็อตจะเป็นล็อกรูกระทะไว้เลย ถ้าเราใส่ตัวนี้เขาต้องได้นี่ละมันจะบัด มันจะบัดดังแล้วมันล็อกกระทะไว้ละ
แต่มันดำอยู่เลยเนาะ
อืมเดี๋ยวเอาเออมันจับพอดีแล้วบอกเฮ้ย นี่แก ตอนนี้มันเบรกแล้วมันบัดใส่ยังเจ้าเข้าแล้วป่ะ เสื้อใส่ยังเจ้าเข้าหรอเขาด้วยป่ะห่วงยางได้ป่ะใจนะไอตัวนี้หรอ ไอ้แล้วปอกเหล็กที่ตัวไอ้ใส่ไปคราวแล้วมันมีต่างไหนวะ ให้มีแต่เนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องส่งไอ้อย่างเงี้ยผมไปผมไปพวกเนี้ย
โอเค
เดี๋ยวผมลองดูกัน
ได้ได้ได้
ประมาณนี้เนาะ ขับมาไหมครับแม่งแม่ง ไม่ก็เลยเอาปอกล้อแฟนออกมาแล้วอ่ะเอาพอมัน
ไปสุกก่อนนะครับพอดี นี่ เข้าพอดีแล้ว ล็อกกระทะไว้นะครับเห็นไหมนี่ จริงมันจะมีน็อต ของมัน น็อตกระทะอลูมิเนียมมันแต่เบอร์มันไม่ได้ นี่เกี่ยวมันเป็นยากเขียนยาก ยุ่งเหมือนกันนะ <laughs> แต่ยังดีว่ามีปอกนี่
อันนี้เราจะได้ใส่ก่อนตะเกียงใส่ตะเกียงครับ นี่แหละนี่แหละ อะไร อ่ะ เออ เนี่ยเนี่ยไอ้หัวมันติดเหล็กของพ่อไอ้นี่ก่อนเหล็กติดฝนให้มันติดอะติดก่อนฮะ ลองใส่อะติดจากเงี้ยเข้าในติดได้ติดจากห้าแต่เลยติดปะ นี่แล้วไหม เออติดก่อนแต่ก็ได้เนาะ เออโอเคโอเค โอ้อะ โอ้ยมันจะไม่ตกลงมาแล้วอะ ครบแล้วเนาะ ฝั่งนี้เนาะ เออเดี๋ยวไปใส่แล้วมันเหลือกันเรื่อง เรื่องนี่มันเหลือไม่น้อยเออจับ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 โอเคไอ้น็อตมันติดแล้ว เนาะโอเคเนาะ เออ ก็น่ะเข้าอะไรกันทำงานล้อหมุนเลยกันไปเลยเลย โอเคมันจะมีไอ้พวกนี้ที่มันน่าจะเป็นหน่อย
ได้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 ไปเอาไปหลายปุ้น ครบก่อนสิบตัวโอเคเหรอ
ถ้ามันมีสิบเอ็ดแต่ว่า
เอองานได้ได้สัก แม่เหมาคนเดียวเลยนะสี่เส้นเอ้ยสุดยอดยอด นี่ ตัวแท้งของร้านนะครับ
ได้ เอ็ม วี พี นะ
เออไอ้พี่ เหมาคนเดียวหมดเลยนะอีเส้นเนี่ยประเด็นเนี่ยหกคนก็
สี่เราก็ใส่เลขแค่คู่
อ๋อ แม่เฮ้ย
ผู้หลังนะที่ผู้แน่
อ๋อ เออ ไม่สู้แดดไม่สู้แดด พิษ อะไรเงี้ยนะฮะอะไรฮะ เออมันหายไปตัวง เอากันแววได้ นั่นนั่นนั่นไอ้แถมเสียนั่นยี่ว่ามันเขียมนะนอดเนี่ย
มาใช้อันเดียวกันหลังวะ
ใจเดียวกันนะ
มันยิงอันหลังมาใช้แล้วแน่เหรอมันอันตรายเหรอวะ อันหลังว่าวดีแล้วแน่ว่าวกันแหละ
ไอเดียเขาท่าเนาะ เดี๋ยวไปกอยบ้านล้อหลังได้ปะ เอาล้อหลังมาสักล้อปะ เออไอเดียเขาท่าดีป่ะเฮ้ย <laughs> เขาท่านะไอเดียเขาท่าคือน็อตล้อผมมันขาดไปตัวหนึ่งนะ ล้อหน้านี้นะครับ
ใช้อันเดียวกันได้พอดีอันหลังนี่
อันเดียวกันนะอันเดียวกันนะ
ว่าวแจ้งมาอย่างอันหลังนี่เนี่ย
เรา เออเม่นเม่นเม่น
อันแรกปลอดภัย
ล้อหน้าปลอดภัยไว้ก่อนเออเขาท่าดีเว้ย แม่ <laughs> ได้เหรอ ได้ไหน
คนละเกี่ยวเดียว
ฮะ
เกี่ยวเดียวกัน
ไม่จะเกี่ยวด้วยก่อนแล้วไหน
เข้าได้แต่ตัวนี้มันยังมาดีแดด
มันได้จากอันนี้เมินก่อน อ๋อนี่เราแปะมันบืนเท่าหน่อยก่อน นี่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 ไม่เอาใช่กัน
อัดเข้าได้ก่อนเดี๋ยวอัดเข้าได้ก่อนได้แต่ผมว่ามันจะเข้าได้ถึงศูนย์ไงก่อน
ผมมีตับเกี่ยวแล้วได้
ครับ
แต่มันมาใส่เกี่ยวมันนี้ใส่ลิ้นได้เลยเขาล้อรถตัวนี้ไปใส่ให้หรอได้ก่อน
ไอ้มูนี้ไอ้มูนี้ใช้ได้ครับไอ้มูเนี่ยอันนี้อันนี้น็อตคือน็อตต่อหลังพอไหม
อ่าหลัง นี่ก็มาได้เหมือนกัน
ไม่ได้เหมือนกันน็อตหลังประเทศมาคดี
เอ๊ะแสดงว่า อืมมันน่าจะอันนี้มาละ เขาจะอัดเข้าไปกลัวมันเข้าไปสูดได้
ครับ
ถ้าอัดเข้าไปสูดงานเข้าเลยนะน้อง
ครับ แต่ผมว่าถ้าอัดเข้าไปไม่เข้าไงก่อน
เอาอย่างดี นั่นน่ะ กลัวมันตาบเข้าไปได้ จะเอาได้ดีจะลองก็
ตัวเดียวอันหลังมาซอยไปยังวะ
มันก็มาเป็นยัง ก็รอน็อตมาใส่ได้นะ
ไปลองยิงเลยเนี่ยตัวเนี้ยลองยิงเข้าไปเลยนะ
ถ้ามาได้ก็คือลองเกี่ยวมันไปเลยเนาะ
เข้าได้โซ่
ลองคลิก ได้ก็โอเค จ้าโป๊ะ แจมเลย เออเหม็นเหม็นล้อแน่ครบดีกว่าเนาะ
ช่างกำลังคำนวณแล้ว เบอร์ละ เบอร์น็อตอลูมิเนียมกันฮะไอ้ยตุ้มไอ้เบอร์น็อตเบอร์รับเหนียวได้เนาะที่สั่งมาแล้วนะเข้าได้เว้ยอยู่ สี่ตัวท้าย จริงอยากได้แม็กบราซิลเข้ามาใส่เขาใส่รถทัวร์มันให้ติดหัวรถแมวเงี้ยมันน่ะเป็นยังแม็กรถยนต์เลยเว้ย อ๋ออ่า เราจะเปิดล็อก ล็อกทุกล้อ
เป็นแต่รถเสียต้อมเจอสาเหตุหลักคืออย่าง
แล้วแล้วมันจะสอนมาพี่มาสอนเนาะ
มันน่าจะทราบแล้วว่ามันลอกมันเข้าเบ้ามาเลยนะหันเสียโอมแล้วบัดสั่นนี่นะลองหอเสื้อที่ใส่ สั่งนอดแม่กับหมีเขียม เสียนัดโอ้ยใจสปอร์ตเสียนัดไม่เอาสักบาทเลย แหม เดี๋ยวเดี๋ยวรอยางยางญี่ปุ่นท่านหมดดอกก่อนจะเอายางดอกบ้างไงเสียต้อมาละ เอาท่าที่ขนาดละ มาแล้วเสียครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปแล้วผม แหม เอพีพี เสียนัดใจดีนะโอ้โหไม่คิดสักบาทเลย แหม ใครแวะมาสายนี้นะครับสายหนึ่งศูนย์แปดนะครับลงก็มาถึงบ้านหนองอาบช้างนะอยู่ริมทางเลยนะครับ ว่องไวนะครับร้านนี้ว่องไวทำงานไวนะครับ โอ้โหลมลูกไม่ได้ปิด หมดเลยทีนี้ ร้านปะยางประสิทธิ์การยางนะครับ เสียนัดเขารับช่วงต่อจากท่านพ่อนะครับ อ่า ยางก็ ราคาดีด้วยนะครับราคาถูกนะครับ การบริการเยี่ยมเลยนะครับ นี่ขนาด ยิงน็อตล้อให้ผมนี่ไม่คิดสักบาทเลย เสียนัดของเรา พร้อมลูกทีมคุณภาพนะครับทำงานไวนะครับ วัยรุ่นนะครับ <laughs> อ่ะ ยังไงก็ถ้าใครได้ผ่านมาทางนี้รถมีปัญหาเรื่องยางก็แวะมาใช้บริการได้นะครับประสิทธิ์การยางนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ขึ้นเบอร์ขึ้นอะไรไว้ให้นะ location ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมคงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะข้างนอกร้อนมากเลยนะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ